ร้านก็มีหลายอย่างนะเราจะกินไก่ย่างบางตาลอยู่ที่หน้าร้านก่อนนี่คืออกไก่ฮะของชอบของโปรดเลยเฮ้ยจะบอกว่าอร่อยจริงๆก็ดูแจ่วเขา อือหือสีแบบจัดจ้านมากมา มาหยดติ๊งๆแบบนี้ลุยกันเลยครับ อืม แจ่วแซ่บมาก โอ้สำหรับใครที่เป็นแฟนไก่ย่างบางตาลเหมือนเหมือนอบนะฮะที่นี่แนะนำเลย อยู่ตรงเรียกว่าสามย่านร้านนี้ก๋งตุ๋ยนะฮะไก่ย่างบางตาลตำแหน่งนี้เลย คือมาเทสแล้วอร่อยมากอร่อยมากๆคราวที่เราที่ไปตรงสตูดิโอเวิร์กพอยต์ใช่ไหมฮะก็มีเจ้าหนึ่งตัวนี้อีกเจ้าหนึ่งที่เด็ดจริงๆมาดูกัน มา ไก่ย่างเขานะฮะจะมีแบบครึ่งตัวมีแบบหนึ่งตัวมีคอไก่มีอะไรหลายอย่างนะครับแต่วันนี้เรามา เหมาหมดเลย เหมาอกไก่หมดเลยนี่ โอ้โหเหมาอกไก่เข้าไป ส่วนนี้เป็นสะโพกนะฮะสั่งกลับไปด้วยสองไม้ได้ครบสิบพอดีนี่ ในร้านก็มีหลายอย่างนะเราจะกินไก่ย่างบางตาลอยู่ที่หน้าร้านก่อนนี่คืออกไก่ฮะของชอบของโปรดเลยเฮ้ยจะบอกว่าอร่อยจริงๆแล้วดูแจ่วเขา อือหือสีแบบจัดจ้านมากมา มาหยดติ๊งๆแบบนี้ลุยกันเลยครับ อืม แจ่วแซ่บมาก โอ้ อร่อยมากเลย ลองดู ตัวติ๋งๆกันมา ลุยครับ อืม อร่อย เดี๋ยวไปดูในร้านกันว่ามีอะไรกินอีกรับรองว่าเด็ดหลายอย่างไป โหแล้วนี่ครับเรามาจากซุปหน่อไม้นะครับ เวลาเราซุปหน่อไม้นะเพิ่งทำใหม่ๆอย่างนี้ ต้องแบบนี้ถึงจะฟิน ลุยครับ อืม อร่อย ร้านเนี้ย ค่าเสียหายไม่แรงแล้วก็รสชาติคือแบบนัวตามสไตล์ที่เราชอบเลยเด็ด จะบอกว่าหน่อไม้อ่อนมาก โอ้ ลุยครับ อืม แบบมาก นี่ จับปูปลาร้า อือ มีเส้นกรอบๆลุยครับ อืม กรอบมาก อร่อย อืม นี่ครับ ข้าวหมูย่าง มากินแจ่วราด นี่ แจ่วราดแบบนี้ฮะอือมา ลุยครับ อื นุ่มและหอมมาก อืม ไก่ย่างบางตาลนะเขามีหลายส่วนนี่คือสะโพก เนี่ย สะโพกไก่ เจ้าอย่างดีอ่ะ จิ้มเจ้าอ่ะ โอ้โหมาฮะลุยครับ สะโพกโคตรนุ่มเลยแล้วหอมจริง เอา ขนาดสามย่านมาตำได้นะฮะร้านของตุ๋ยนะฮะร้านนี้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ อร่อยแล้วไก่ย่างบางตาลคือเด็ดมากสุดยอดครับโคตรเยี่ยม